สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่ในรถฟู้ดทรัคนะคะ ขายของค่ะ ขายของ จะมาเล่าเรื่องที่เมื่อวานนะคะ นัด บริษัท เกี่ยวกับเครื่อง คิดเงินสดนะคะ หรือว่าเครื่อง POS จะมาเล่าให้ฟังว่าที่เขามาสาธิตเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ โอ้โหสวัสดีค่ะ มาดามแม่ เดี๋ยวดูวันนี้ขายอะไร ขายอะไร โอ้โห กล้องไม่ชัดเลยทั้งหน้าทั้งหลัง ค่อยยังชั่วหน่อย กล้วยหอมทอด เห็นสีผักปะสีผัก สีผักในนี้ซีดนะ แต่ของจริงสวยมาก สดมาก เหลืองทองอร่ามมาก คุณผู้ชม ตรงนี้ร้านเอเชียอีกร้านหนึ่งร้านเล็กๆ เนี่ย ร่มสีน้ำเงินสีแดงตรงนี้ วันนี้หนาวมาก ป๊าป๊าชาร์จแบตเตอรี่ s'il te plaît เมื่อเช้าออกจากบ้านนะคะ -6 องศา หนาวสุดๆ ชาร์จแบตเตอรี่ กล้วยสวยมาก โอ้โห กล้วยอ้วน กล้วยหอมทอดอร่อยวันนี้ ทอดแล้วกล้วยหวานเจี๊ยบ ป๊าป๊าเอ็ดทานอันเปอร์ เดี๋ยวนะ เพิ่งว่างคุณผู้ชม ค่อยช่วยหน่อย ปิดเครื่องดูดอากาศละ เพิ่งว่างลูกค้าเข้าเมื่อกี้ เพิ่งทำของเสร็จอะไรเสร็จ มา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก่อนเรื่องที่ เจ้าหน้าที่นะคะ เขามาสาธิตเครื่องคิดเงินสดหรือว่า ตัว POS นะคะ ซิลินถามอันนี้ใช่ POS ไหมเขาไม่รู้จัก POS เพราะว่า POS มันเป็นคำย่อของภาษาอังกฤษนะคะของฝรั่งเศสจะเรียกอีกชื่อหนึ่ง เขาบอกมาซิลินก็จำไม่ได้แล้วเรียกชื่ออะไร เครื่องนี้เขาเอามาสาธิตและซิลินชอบมาก ซิลินชอบมากนะคะมันสามารถคิดเงินสดได้ แทนเครื่องคิดเลขนะแล้วความสามารถมันมากกว่านั้นก็คือสามารถเช็คสต็อกได้สมมุติวันนี้ซิลินทำข้าวผัดมาทั้งหมด30กล่อง เราก็ใส่เข้าไปในเครื่องว่า30กล่อง เราขายไปแล้วกี่กล่องออกไปกี่กล่องเหลือกี่กล่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถเช็คสต็อกหน้าร้านเราได้ แล้วก็ สิ่งที่ซิลินอยากได้ก็คือเก็บข้อมูลลูกค้า ทำไม่ได้นะคะ ของเขาทำไม่ได้มันจะต้องจ่ายเพิ่มจ่ายเงินเพิ่มไปอีกเลเวลหนึ่งซึ่งแพงมากตอนนี้ ฟังก์ชันที่เขาให้เรามา มันเป็นฟังก์ชันในรถ food truck ซึ่งมันก็เพียงพอต่อความต้องการของเรา รายเดือนนะคะ จ่ายค่าแรกเข้าก่อนจ่ายค่าแรกเข้าเดือนแรกอะ เกือบ500ยูโร ต่อจากนั้นนะคะเราจะต้องเสียค่ารายเดือนทุกเดือนเดือนละ90ยูโร เยอะนะ90ยูโรเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะ90ยูโรอ่ะ90ยูโรเราทำทั้งหมดกี่ตลาด4ตลาดต่อสัปดาห์ใช่ป่ะ4 4 16 90หาร16เท่ากับว่าตลาดหนึ่งอ่ะเราจะจ่ายถ้าเอาแบบเฉลี่ยนะทำ4อาทิตย์ต่อ สัปดาห์ ก็จะจ่ายประมาณ 5.6 ยูโรไม่รวมภาษี ไม่รวมภาษีนะคะรวมภาษีก็ ตีไปเอาเลขกลมๆไปตีไป10ไป สัก9ยูโรอย่างเงี้ยสัก9ยูโรราคาโหดมากเลย คนที่เขามาสาธิตอ่ะเขาแนะนำดีมากแล้วเครื่องตัวนั้นอ่ะมันสามารถต่อกับเก๊ะเงินซิลินได้ ตัวเนี้ย ข้างหลังเก๊ะเงินที่โรงงาน food truck เขาทำให้อ่ะเขาจะมีสายเอาไปเสียบเครื่อง POS ได้นะคะซิลินก็เอามาลองปรากฏว่าเครื่อง ที่เขาเอามาสาธิตให้เมื่อวานอ่ะ ต่อเข้าเก๊ะได้พอดีพอกดจ่ายเงินปุ๊บเก๊ะซิลินก็เปิดอัตโนมัติ ตอนนี้ขนาดนี้ฝั่งธนฝนตก เมื่อวานนี้เห็นคลิปเครื่องทำขนมจีบค่ะซิลินก็เห็นค่ะซิลินน่ะ เห็นแล้ว ซิลินไม่อยากเอาจริงๆนะซิลินไม่ได้อยากจะได้ของจีนนะคะเพราะว่ากลัวว่าซื้อมาแล้วอ่ะเวลามีปัญหาทางเทคนิคอ่ะเราซ่อมไม่เป็นซิลินเห็นเครื่องทำขนมจีบของเมืองไทยนะคะคนไทยเป็นคนผลิตอะไหล่ของไทยช่างไทย เครื่องหนึ่งประมาณ 600,000 ถึง 850,000 บาท ราคาสูงมากเลยนะ แต่ถ้าเรามาคิดดูนะ ถ้าเราได้ใช้ประจำขายประจำซิลินก็ว่ามันคุ้มกับการลงทุน แต่600,000 800,000เนี่ยคุณ มันยังไม่รวมค่าส่งมาฝรั่งเศสเลย <laughs> เครื่องทำขนมจีบ มันยังไม่รวมค่าส่งมาฝรั่งเศส ยังไม่รวมภาษีฝรั่งเศส ภาษีชาร์จไปเลย 20% แล้วค่าขนส่งอีก เพราะตัวเครื่องเนี่ยหนักนะคะ หนักประมาณเป็น100 กิโลเหมือนกัน น่าสนใจ น่าสนใจเครื่องทำขนมจีบซิลินก็ชอบ วันนี้ขายอะไรบ้างคะ เดี๋ยวพาไปให้ดูอีกรอบนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ขาย กล้วยหอมทอด ผัดวุ้นเส้นค่ะ กล้องซิลินสีซีดหน่อยนะ กล้องมันเก่าแล้ว แต่ถ้าเห็นจริงๆสีสด
C'est les produits ça.
ลูกค้าเข้า คุยก่อน ลูกค้าเข้า ลูกค้าเข้าแป๊บนึง
Vermicelle?
Oui.
Bonjour, comment ça va?
Bonjour. Bien vous? J'ai envie de manger un truc maintenant.
Ah,
C'est possible?
Maintenant,
c'est la gourmandise. Des bananes frites, non?
Des bananes frites.
Dessert?
sucré.
Oh,
C'est sucré.
ouais, mais je préfère du salé là. Ça, c'est non, c'est pas salé de cacahuète, ça, hein.
Non, non, non.
Non. Non, je vais prendre un nem crevette.
On chauffe un nem crevette?
Ouais.
เดี๋ยวค่อยคุยนะ
C'est le même de la gourmandise.
Ouais. Je suis levée que 5 heures du matin, j'ai déjeuné à 6h30. Oh,
Oh ouais, donc un petit nem, c'est pas,
oh alors, hein, ça va bien.
c'est normal.
Ouais. Allez, hop, ça va. Pas envie de se lever de bonne heure, là.
C'est l'heure de la sieste.
<laughs> Ah ouais, après-midi, oui.
Tac. Je mets le même avec le petit sopalin pour manger.
Ouais, s'il vous plaît.
Non. Donc,
Bonjour.
bonjour, bonjour. Bonjour. Voilà.
Par carte.
1500.
Voilà, merci.
Voilà pour moi.
Moi aussi. Merci beaucoup, bonne journée, bon week-end.
Merci, au
Et à vous?
Au revoir.
À bientôt.
revoir.
Au revoir.
Bonjour, je vais prendre 4 nems au poulet.
Bonjour.
4 poulet. Avec ceci, ça sera bien.
Moi, je savais pas qu'il y avait ça ici, c'est bien. C'est trop bon juste ça.
Ouais. 4, voilà.
Oui, ça. J'adore ça, mais.
Ça, voilà. 6,40 s'il vous plaît. Je n'ai pas du tout, du tout de monnaie. Je regarde dans mes poches.
Combien, s'il vous plaît?
6,40 €. Là, j'ai peut-être un peu 6,40. Moi, j'ai pas ça. 6,40, 7. Dans mes poches, j'ai 8, 9, 10. Ah, ça va aller. Voilà, ça aussi. Voilà pour vous.
Merci bien.
Merci.
Bonne journée à vous.
Venez, venez, venez.
Ah ouais, bah,
Ah, si vous venez pour ça et puis que vous les prenez pas.
ผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ลูกค้าไปละคุยต่อ อ่ะ เสร็จละ Bonjour มาคุยต่อคุณผู้ชมขอโทษที สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วย คุณเรือพาย จะซื้อไหนก็ต้องคำนึงถึงบริการอะไหล่หลังการขาย ไม่ใช่ว่าใช้ไปสักพักบริษัทบอกว่าเครื่องรุ่นนี้เลิกขายไปแล้ว ไม่มีอะไหล่นะคะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ ซิลินอะอยากจะอุดหนุนของไทยใช่ไหม <coughs> ราคาก็สูงเนาะนี่ราคาเครื่องห่อปอเปี๊ยะนะ เอ้ย เครื่องห่อขนมจีบนะ 600,000 ถึง 850,000 เนี่ย เรายังไม่รู้ราคาเครื่องห่อปอเปี๊ยะว่าจะราคาเท่าไหร่ <laughs> น่าจะหลายแสนหรืออาจจะเครื่องเป็นล้านอยู่นะเนี่ย อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชม แต่มันก็คุ้มนะ ซิลินคิดว่าถ้าซื้อมาแล้วแบบว่า มันได้ใช้ทุกวันอะแล้วเรา มันได้ขายจริงๆอะเราได้ใช้จริงๆอะ แล้วซิลินคิดว่าน่าจะได้ใช้อย่างสมบุกสมบันด้วยนะ ไอ้เครื่องห่อปอเปี๊ยะเนี่ย ขายดีทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ มันจะเป็นช่วงๆอะค่ะ บางทีก็เงียบๆ แต่ช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีอะจะขายดีมาก แล้วปีนี้นะ ปีนี้นะคะ ซิลินทำ เขาเรียก plateau apéritif ภาษาไทยเขาเรียกว่า ถาดออเดิร์ฟ ถาดเรียกน้ำย่อย ถาดกับแกล้ม สำหรับช่วงคริสต์มาสนะคะ ซิลินขายวันที่ 23 แล้วก็ 24 ที่จะถึงนี้ ก็จะมี3ราคา 3 อย่าง เป็นครั้งแรกนะคะที่ทดลองขาย เพราะก่อนหน้านี้ ช่วงวันที่ 23 24 ช่วงคริสต์มาส ซิลินจะไม่ขายของเลยนะคะ จะหยุด อยู่กับลูก อยู่กับผัว แต่เนี่ยลองขายดูว่าจะขายได้ไหม จะไม่ขายอย่างอื่นขายแต่ถาดกับแกล้ม ในถาดนะคะจะมีซิลินจะทำทั้งหมด 3 ชุด ชุดสำหรับ 4-6 คน ก็จะเป็นพวกของทอดที่เรามีทั้งหมดนะคะ มารวมกันในถาดเดียว ขาย 30.5 ยูโร ชุดสำหรับ 6-8 คน ก็จะ volume เยอะขึ้นมาหน่อยนะ 42.5 ยูโร แล้วก็ชุดใหญ่สุดนะคะสำหรับ 8-10 คน ก็จะ 54.6 ยูโร วันที่ 23-24 นะคะ ขายเท่านี้ ขายเฉพาะลูกค้าออเดอร์เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีบริการส่งด้วยถ้าไม่ไกล นี่ ครั้งแรกนะคะที่ลองทำตอนนี้ลงประกาศให้ลูกค้ารับทราบแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลตอบรับดีไหม ลูกค้าจะกินกันไหม อาหารเอเชียช่วงคริสต์มาสนะคะ เพราะปกติฝรั่งช่วงคริสต์มาสเขาก็จะกินพวกที่เป็นอาหารของเขาอาหารฝรั่งเศสของเขาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ลองได้ก็ได้ ถ้าได้ปีหน้าก็ทำต่อนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ปีนี้ปีเดียวแล้วก็ไม่ทำแล้ว <laughs> แดดมาแล้วคุณผู้ชมเมื่อเช้าหนาวหนาว สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่ทุกท่าน เอาขอเล่าย้อนอีกนิดนึงนะคะ เมื่อวานซิลินไลฟ์สดเพื่อที่จะบอกคุณผู้ชมว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาสาธิตเครื่อง POS นะคะ เครื่องจ่ายเงินสด เขามาสาธิตให้ดูแล้วซิลินชอบมากนะคะ ชอบมากๆ ตอนนี้ไอคนขายเก่งมาก เขาอธิบายดีมาก แล้วเพลินและตลก แป๊บแป๊บแป๊บเป็นไงคุณชอบไหมชอบ โอเค คุณเอาเลยไหมราคาเท่านี้นะคะ จ่ายเดือนแรกประมาณ 400 เท่าไหร่กว่าๆน่ะ เกือบ 500 ยูโร เดือนต่อไปนะคะ ก็จะจ่ายรายเดือนทุกเดือนเดือนละประมาณ 90 ยูโร ไม่รวมภาษี เอาเลยไหมคะ แล้วเขาก็เขียนชื่ออะไรนามสกุลอะไรเซ็นสัญญาตรงนี้เลยค่ะ ซิลินก็เบรก เดี๋ยวก่อนค่ะ ยังไม่เซ็นค่ะ ขอปรึกษากันก่อน คุณสามารถทิ้งสัญญาเอาไว้ เดี๋ยวเราปรึกษากันแล้ว แล้วเราขอติดต่อคุณกลับอีกที ตอนนี้ซิลินก็รู้ราคาคร่าวๆแล้ว แล้วก็รู้ system ระบบของ POS ที่นี่แล้วนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ก่อนที่ซิลินจะให้เขามาเนี่ยซิลินศึกษามาเยอะมากเกี่ยวกับเครื่อง POS นะคะ เครื่องคิดเงินสดเนี่ย ว่าความสามารถเขาทำอะไรได้บ้าง ปรากฏว่าฟังก์ชันอะของฝรั่งเศสที่เขามีอยู่ทุกวันเนี่ย ที่เขาใช้อยู่ทุกวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหม สู้ประเทศไทยไม่ได้เลย ของคนไทยที่สร้าง ซอฟต์แวร์ POS ของคนไทยอ่ะดีกว่าเยอะ เก่งกว่าเยอะ ละเอียดกว่าเยอะ ครอบคลุมมากกว่าเยอะเลยคุณผู้ชมที่เมืองไทยนะ ใครอยู่เมืองไทยใช้ของเมืองไทยนะคุณโชคดีมากเลย ของฝรั่งเศสก็ได้แบบพื้นฐานที่มันควรจะเป็น แต่ของคนไทยอ่ะที่ผลิต ในเมืองไทยแล้วก็ทำด้วยมือด้วยสมองของคนไทยดีกว่าของที่นี่เยอะมาก ขออ่านข้อความแป๊บหนึ่งนะคะ ขายของตามเทศกาลราคาของซิลินไม่แพงบริการดีอาหารอร่อย ขอให้รุ่งเรืองปังๆขอบพระคุณมากค่ะ อร่อยอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่รู้ว่าให้เยอะ <laughs> วันนี้กล้วยทอดอร่อย ปกติเนี่ย กล้วยมันก็อร่อยอยู่แล้วนะ แต่ความพอดี เนี่ยความพอดีของกล้วยวันนี้พอมันไปทอดโดนน้ำมันนะมันฉ่ำหวานมากเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเลือกกล้วยหอมทอดให้เลือกประมาณนี้นะคะ ติดเขียวนิดเดียว ตรงแค่หัวกับปลายนะคะติดเขียวนิดเดียวพอ มันจะทอดมาพอดีถ้างอมกว่านี้ทอดไม่เป็นตัวนะคะเละ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเขียวกว่านี้เวลาทอดมันจะไม่หวาน เนี่ยแบบนี้กำลังสวย สูตรกล้วยทอดนะคะซิลินเคยลงไว้ให้นานแล้วคุณผู้ชมใครอยากได้ก็ลองไปทำดูนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆไม่จกตา ว่าแล้วชิม ยังกรอบอยู่เลย โห มันกะทิ
Bonjour.
ลูกค้ามา
Bonjour madame.
Bonjour. Des nouilles, vous n'en avez pas des nouilles sautées?
Ah, pas de nouilles aujourd'hui, non.
Pas aujourd'hui.
C'est du vermicelle.
Du vermicelle?
Ou riz cantonais.
Ah, du vermicelle, c'est comment? C'est
C'est tout fin, c'est là-bas, c'est les plats ronds là-bas. Mais
Ah, les plats ronds.
il est en dessous le vermicelle.
Ok, d'accord.
ยังไม่ได้ตัดคลิปลงเลยไม่รู้จะมีเวลาตัดคลิปหรือเปล่าคุณผู้ชม
Oui, ça ressemble à des nouilles, ce que je vois, hein.
เดี๋ยวซิลินตั้งกล้องไว้เนาะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวหาจังหวะก่อน
On est bien au soleil.
Ouais,
โอ้ย
Hein?
ça commence à faire du bien.
Ouais.
Ce matin il fait froid.
Ah, le matin, oui. Là, ça va mieux depuis que vous avez. Oh, bah, je me doute, il n'y a pas de comparaison, hein.
Oui, un peu plus confortable hein, quand même.
Oh, bah oui, pour travailler aussi, hein, c'est pas.
Ce sera tout, madame.
Oui, ce sera tout.
Tac,
Ah, on voit l'horizon. Oui.
อืม
Ouais, le matin, ça pique un peu, hein. À geler ce matin.
C'est bon pour moi. Ah ouais, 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 il avait plein de là.
กินแล้วมันหยุดไม่ได้คุณผู้ชม
C'est comme il avait plu hier.
Ouais, hein?
Ce matin qu'on a récupéré le.
Ça glissait? Non, ça
อืม
Oh, ça glissait un petit peu.
glissait pas. Si, un peu, hein.
Ici, ils ont mis du sel pour mettre du sel, hein, ça glissait.
Ici, ils ont mis du sable. Bah, ici, ça, je suis une plaque de
Je suis allé chercher
เดี๋ยวรอลูกค้าไปก่อนนะแป๊บ
marée, c'est.
นึงนะเดี๋ยว
des œufs là-bas au
Ouais,
ตั้งกล้องให้ดู
marché de légumes.
ouais. Ok.
J'ai marché sur les œufs.
ตั้งกล้อง ให้ดูตอนขายของ
Marcher sur des œufs, c'est bien de le dire.
Justement, <laughs> justement.
Merci, bonne journée à vous.
À bientôt, à vous aussi.
À bientôt, au revoir.
Merci, au revoir. เอากล้องไว้ไหนดีเลิฟเม็ดอ้ว
D'accord.
เชิญไลฟ์
Ouais. Ils sont où les nems crevettes qu'il y avait?
ตรงนี้ก็น่าจะได้เนาะ
Ils sont où les nems crevettes qu'il y avait?
แนมเคอร์เบิร์
Non.
ได้ไหมตรงนี้ คุณผู้ชมยังไม่เห็นลูกค้าเด็ก มันเห็นได้เท่านี้คุณผู้ชมเอ้ย อ่านข้อความก่อนลูกค้ายังไม่เข้ามา
Ouais, j'avoue.
อาหารไม่เป็นรองชาติใดในโลก รสชาติมีมิติละเอียดอ่อนละเมียดละไมกลมกล่อม ฝรั่งเคยกินแต่อาหาร รสชาติแบบเดี่ยวๆ ไม่หลากหลาย พิมาเจออาหาร พิมาเจออาหารไทยเป็นใครไม่หลงรัก ก็ไม่รู้จะว่ายังไงจริงไหมคะ จริงค่ะพี่ จริงแท้แน่นอน จริงแท้แน่นอน อาหารไทยอ่ะ มันมีมิติจริงๆ มันมีหลากหลาย เปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน นัว <laughs> กินเข้าไปในรสเนี่ย โอ้โห ทุกรสสัมผัสของลิ้นเนี่ย ทุกส่วนของลิ้นเนี่ยสัมผัสได้หมด ฝรั่งกินก็ชอบจริงๆ ละเมียดละไมใช่ ถ้าพูดถึงความละเมียดละไมความละเอียดอ่อนนะ ยิ่งเป็นขนมไทยนะคุณผู้ชม ซิลินชอบกินไอ้นี่มากเลยช่อม่วงอ่ะ ช่อม่วง เออ ไว้กลับรอบหน้ากลับเมืองไทยนะ จะซื้อไอ้ที่หนีบทำช่อม่วงมาลองทำดู หาเรื่องหรือเปล่าวะเนี่ย <chuckles> หาเรื่องอีกแล้ว <chuckles> สรรหาขาย เออ ถ้าซิลินทำช่อม่วงมาขายได้นะ ฝรั่งที่นี่ต้องว้าวมากแน่เลย นะ มันวางอะไรไม่เห็นเลย มันตั้งกล้องมุมอื่นไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม ต้องขออภัย เดี๋ยวซิรินพาไปดูหน้าร้านสงสัยคงต้องลาคุณผู้ชมละ ขออภัยจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านแป๊บหนึ่ง โอเค วันนี้ขาย2ตลาดนะจ๊ะ ขาย2ตลาด คนก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะ เมื่อเช้า-6องศา หนาวมาก ตอนนี้แดดมาแล้วอุ่นละ คนก็เริ่มทยอยออกมาแล้ว ลูกค้าที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่จะมีอายุหน่อยนะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหม จะเป็นลูกค้าที่มีอายุนิดนึง Bonjour เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านนะจ๊ะ โอ้โห แดดอุ่นมาก แดดคือดีมาก ร้านนวดคุณผู้ชมป้ายสีขาวๆนั่นน่ะเห็นปะ น่ะร้านนวด
Bonjour Cyril, et ça investit, hein.
Bonjour, comment ça va?
Quelle remorque!
C'est bien, non?
Ah, c'est beau, oui.
Oui, c'est très beau.
J'ai cru que vous n'étiez pas là. <laughs> Alors je cherche partout, je dis, ils sont pas là.
<laughs>
Puis après, j'ai dit, ah si, c'est là.
ลูกค้าชม ลูกค้าชมว่ารถสวย โอ้โหลูกค้าที่ตัวสูงก็สูงสูงนะคุณผู้ชม สูงมากเลยคนเนี้ย น่าจะ185 190แล้วเนี่ยคนเนี้ย เสื้อสีน้ำเงินใส่หมวกซ้ายมือนะคะ สูงสูง
Voilà, c'est bon, c'est bon. Merci bien.
Bonne journée, bon courage.
Une bonne journée à vous.
Ouais,
Merci, au revoir.
ça jette, hein.
On rigole plus, hein.
Et ça rigole plus.
โอ้โฮ สูงปี๊ดเลย
Bon, allez, on va vous prendre 6 samosas de bœuf.
เดี๋ยวจะเริ่มเอาของตกแต่งมาตกแต่งหน้าร้านแล้วนะคะ จะเอาไฟมาติดไฟที่มันแวบๆๆๆอะ ลาแล้วคุณผู้ชมลูกค้าเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ขายของก่อนนะคะคุณผู้ชม ม่วงเดี๋ยวนี้มีแบบพิมพ์แล้วไม่ต้องจับจีบเองสวยค่ะ
On va vous prendre 3 brochettes de poulet.
ไม่ได้ใช้ฝีมือเท่าไหร่พอได้อยู่โอ้อันนี้น่าสนใจ
Et
เดี๋ยวซิลินจะลองไปหาดูนะคะ ลองค้นหาดู
Crevettes. Allez.
ลาแล้วนะคะคุณผู้ชมขอบพระคุณมาก
Trois brochettes.
On va prendre 6 crevettes. Et ça devrait être
Comme tu veux.
Et puis on va peut-être prendre des tempura de légumes.
Ah bah oui.
Bah oui.
Des poires de légumes?
Ouais.
Ouais, c'est sympa ça.
Bah oui, bah oui.
Avec un petit verre de rosé.
ลูกค้าเอาบอกเอาหมดเลย
Et ben voilà.
อันนี้ก็เอา อันนั้นก็เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย
Deux.
Deux.
ไปแล้วค่ะคุณผู้ ชมพบกันใหม่คลิปหน้า
Mais j'ai mis un petit blanc frais alors.
สวัสดีค่ะ Au revoir
Ah bah c'est vrai, ça, j'ai voulu dire avec ça.
à bientôt ตลาดตอน บ่ายไลฟ์ไหมคะ
Faire goûter le camarade.
ได้ค่ะ ได้
En général, on dit que la cuisine asiatique, il vaut mieux prendre des vins un peu frais.
ตอนบ่ายนะคะ
Parce que quand on met des
Ouais, c'est ça, ouais.
ถึงนู่นบ่ายโมงครึ่ง
rouges chambrés, ça passe pas bien.
Ah ouais, non, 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 faut pas.
ประมาณ บ่าย 2 โมงครึ่ง
Et on va vous prendre des tempura de légumes, c'est un bol, c'est ça?
2 โมงครึ่ง
Ouais, c'est ça.
3 โมงอย่างเงี้ย
C'est un bol, il y a une
เวลาฝรั่งเศสนะคะ ได้โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะคะคุณผู้ชม
viande dedans.
สวัสดีค่ะ
Avec la sauce. Ça, c'est sympa. Ouais.